จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ เมนูอาหารฝรั่งนะคะ เนื้อ ยัดไส้ เนื้อวัวนะคะเนื้อวัวยัดไส้เดี๋ยวจะพามาทำอาหารฝรั่ง วันนี้งัดของเก่ามากินแล้วนะ อันนี้คือกล่ำสีม่วงที่ยายทำวันก่อนนะ ส่วนอันนี้แตงดองนะคะ เราจะดองทั้งเปลือกหรือเราจะผ่าก็ได้เราจะเอาไอ้นั่นก็ได้ อันนี้แตงแก่ยายก็เลยเอาเปลือกออกเนาะถ้าใครได้เห็นเนาะ อันนั้นมันอ่อนยายก็ใส่ทั้งเปลือกเนาะ เอาจะมาใส่ไส้ของเนื้อนะคะ ก็อันนี้ก็หมูสามชั้น อันนี้ก็ พริกหยวก หัวหอมเดี๋ยวยายขอหั่นก่อนนะคะยายเคยทำให้ดูแล้วแหละ อันนี้เมนูอาหารฝรั่ง ทำไว้เลี้ยงแขก <laughs> อันนี้จริงๆเขาเอามันแต่ยายไม่มีมันยายก็จะเอาตัวนี้ เนาะเดี๋ยวยายขอหั่นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูกันเพื่อนๆยายจะทำให้ดูสักชิ้นหนึ่งนี่อันนี้เนื้อนะคะเนี่ยเขาจะ แล่มาเป็นแผ่นอย่างนี้เนาะเนี่ย ทีนี้เราก็เอามา อ๋อนี่ชิ้นใหญ่เนาะ ชิ้นใหญ่มากเลยนี่ เนาะ ก็จะมาใส่อันเนี้ย เขาเรียกว่า แซม ใหญ่ก็มารู้นะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรมันออก มันเค็มมันหวานเปรี้ยวๆเนาะ ยายก็ไม่เคยกินหรอกเนี่ย เขาไปทาเอาไว้ทาไส้กรอกอันนี้นะ เขาไว้ทาไส้กรอกกิน นี่นะคะ โอ้โหตกใจ ทีนี้ก็จะใส่จริงๆเขาต้องใส่มันเนาะยายไม่มีมัน นี้ แตงดอง แตงดองนะคะ ชิ้นใหญ่ก็ใส่ไปใหญ่ หอมใหญ่ หอมใหญ่นะคะ ก็ เขาเรียกอะไรนะพาปริก้า โอ้ยลืม เอาใส่บนนี้ก็ได้ พริกไทยนะคะเพื่อนๆพริกไทย เกลือ อันนี้ข้างในปรุงรสข้างในและข้างนอกค่อยมาปรุงอีกทีหนึ่งในน้ำซอสเขานะคะ อันนี้คือข้างใน เสร็จแล้วก็ห่อนะคะเพื่อนๆห่อก็แล้วแต่ห่อสวยห่องาม ใครห่อยังไงก็ห่อไปนะคะ ห่อนะคะนี่ ยายก็ห่อไม่สวยหรอก ห่อ เข้ามาโอ้ยผิดด้าน ห่อนะคะเพื่อนๆนี่ แล้วแต่ใครห่อสวยก็ห่อเข้าไปใครห่อไม่สวยก็ห่อเข้าไป ใครห่อได้สวยก็เรื่องของคุณนะคะ ใครห่อไม่ได้สวยก็เรื่องของคุณโอ้ยทำไมมันมืดอะ ทำไมมันมืดอะไฟดับหรือว่ายังไง นี่นะคะ นี่นะคะห่อเข้าไปห่อเข้าไปห่อเข้าไป ม้วนไม่ใช่ม้วนห่อม้วนม้วนห่อห่อม้วนม้วนม้วน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ ใครจะผูกก็ได้นะคะ ใครจะผูกก็ได้ ใครจะ เอาตัวนี้ จม เอาตัวนี้นี่ เสียบเข้าไปก็ได้นี่ นะเสียบเข้าไปก็ได้ นี่นะคะ นี่ได้แล้ว นะ ถ้ากลัวมันไม่แน่นก็เอานี่ ไอ้นี่มาเสียบหน่อย ไอ้ ไม้จิ้มแขว ด้านข้างมันแน่นี่ แต่ต้มเสร็จแล้วก็ค่อยมา ถอดออกไม่อยากให้แขกกินทั้งนั้นนะ นี่นะคะม้วนเสร็จแล้ว หมูก็ได้เนื้อก็ได้อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เดี๋ยวขอม้วนก่อนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะเอามาทอด กินไม่หมดหรอกเพื่อนๆแต่ว่ายายมันทำเสียเวลาตอนต้มตอนตุ๋นนะ ยายก็เลยแบบทำทีเยอะเลยแล้วก็ค่อยเอาไป แช่แข็งไว้นะ เราทำทีเยอะๆนี่เราค่อยเอาไปแช่แข็งไว้แล้วค่อยเอามาอุ่นกินน่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเสียเวลาตอนตุ๋น มันใช้เวลานานก็ทำทีเดียวทำให้เยอะเลย แพ็คหนึ่งมันมีอยู่6 อันไงจะทำ6 อันก็โอ้มันดูน้อยๆอะนะเพื่อนๆจริงๆก็มันมีอย่างอื่นด้วยนะ ก็เลยทำที่เยอะๆเลย นะ มาทีนี้ก็มาเตรียม หม้อ ต้มก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วยไอตัวที่ยายทาเมื่อกี้แหละ ใส่ลงไป แล้วก็เกลือพริกไทยนะคะ มีไรของเขาก็มีแค่นี้แหละ ค่อยปรุงรสเอาทีหลังนะอย่าไปทำใส่ให้มัน เค็มไปเลยเดี๋ยวซ่วย แล้วค่อยมาปรุงตอนมันเสร็จ ยายก็จะใส่รสดีไปหน่อยนั่นแหละมันก็จะอร่อยตรงรสดีนั่นแหละ จะไม่ทอดจะผัดไอ้จะไม่เอามาทอดอย่างนี้เอาไปต้มเลยก็ได้นะเพื่อนๆ แต่พอมาทอดมันก็จะหอมๆหน่อยเนาะ แล้วแต่ ไม่ทอดคุณก็เอาไปต้มเลยก็เรื่องของคุณนะคะไม่ใช่เรื่องของยาย <laughs> ไม่ใช่เรื่องของยาย จริงๆอันนี้เขาทอดด้วยมันนะยายไม่มีมันยายก็ทอดด้วยน้ำมันเนี่ย ต้มไปเลย มันหมู ได้แล้วเนี่ย เห็นไหมพอเรามาทอดมันแข็ง ลงหม้อไปเลย นี่นะคะเพื่อนๆมันจะมีผงของเขาอย่างเงี้ย ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าผงก๋วยเตี๋ยวผงอะไรของเขาอะเนาะ ยายก็ใส่จริงๆยายไม่ชอบหรอกแต่ยายไม่กินเองยายก็เลยใส่ไปเลยกลิ่นของเขาอะนะ นี่ก็ใส่ลงไป น้ำมันจะได้ดำๆข้นๆนะเพื่อนๆใส่ลงไป จริงๆคนอื่นก็ใส่ทีหลังนะแต่ยายไม่ใส่ทีหลังยายใส่ตอนนี้แหละ มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ เนาะ ใส่ตอนไหนก็เรื่องของคุณเรื่องของใครเรื่องของมันนะคะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้หม้อแรงดันนะคะเพื่อนๆหม้อแรงดัน นี่จ้าได้แล้วทีนี้ยายก็จะเอาฝามาปิดแล้วก็เปิดใช้หม้อแรงดัน เนาะมันจะได้เปื่อยไวๆแต่จริงๆแล้ว ต้มไปเรื่อยๆอย่างนี้ ยายสังเกตดูนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ใช้หม้อแรงดันมันแค่ให้เปื่อยเร็วแต่มันไม่อร่อยเหมือนเราตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ายายก็จะใช้ แบบยังไม่ให้มันเปื่อยเนาะแล้วค่อยมาตุ๋นเอาทีหลังอีกทีนึง เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ แล้วก็ไปจัด แล้วก็ค่อยไปกินใส่กับ มันฝรั่งยัดไส้เนาะเพื่อนๆเนี่ย ยังไม่ได้หรอกได้ยายจะอันนี้ราดให้มันแฉะๆหน่อยได้ยายจะต้มน้ำ ให้มัน ไอ้นั่นสักนิดหนึ่งก่อน เนาะ ซอสของเขาก็ เนี่ย มันเร็วๆอย่างนี้จริงๆแล้วเขาจะมีผงทำให้มันข้นยายก็จะแบบ ผสมแป้งนิดนึงให้แบบว่า ให้มันคือไม่ให้มันใสอย่างนี้นะให้น้ำมันเหนียวๆหน่อยนะเข้าใจไหม เนาะ เนี่ย มันจะมีผงเหมือนที่ยายทำให้ดูแต่ผงที่ยายใส่นั้นมันใส่นิดเดียวเอง ถุงหนึ่งสำหรับเนื้อครึ่งกิโล <laughs> นี่ยายเนื้อไม่รู้เท่าไหร่ยายใส่ผงไปแค่ซองเดียวเองเนาะเนี่ย นะ เดี๋ยว ยายจะถ่ายให้ดูตอนกินอีกทีหนึ่งอันนี้แค่มาดูวิธีการทำเฉยๆเนาะไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ นี่ รอลลาเดอะหมูเนื้อยัดไส้ <laughs> ยายคิดเอาเองนะชื่อมันนะรู้แต่ภาษาเยอรมันรอลลาเดอ